สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้า นางกฤตยา เหมสมัน ตำแหน่งครู ได้รับมอบหมายให้เป็นครูประจำชั้นอนุบาล สามทับหนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่การสอนวิชาเตรียมความพร้อมปฐมวัย ระดับชั้นอนุบาล สามทับหนึ่ง หัวหน้าเวรประจำวันศุกร์ เจ้าหน้าที่พัสดุ และเป็นคณะกรรมการรับนักเรียนระดับชั้นปฐมวัย ข้าพเจ้าได้ทำข้อตกลงประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาทักษะพื้นฐานทางด้านคณิตศาสตร์ โดยใช้เกมการศึกษา สภาพปัญหาจากการจัดประสบการณ์ของครูผู้สอนพบว่านักเรียนชั้นอนุบาล สามทับหนึ่ง มีปัญหาในด้านการเรียงลำดับ การจำแนกจัดกลุ่ม การเปรียบเทียบ การนับและรู้ค่าของจำนวนตัวเลข หนึ่งถึงยี่สิบ และด้านมิติสัมพันธ์ ซึ่งสื่อเกมการศึกษาที่ครูพัฒนาขึ้นเอง สามารถพัฒนาด้านสติปัญญาของนักเรียน ชั้นอนุบาล สามทับหนึ่ง ได้ ครูผู้สอนจึงจัดประสบการณ์การเรียนรู้ โดยใช้สื่อเกมการศึกษาเข้ามาช่วย ในการจัดการเรียนรู้สำหรับนักเรียนชั้นอนุบาล สามทับหนึ่ง เพื่อให้นักเรียนมีพัฒนาการด้านสติปัญญาที่สูงขึ้น วิธีดำเนินการ หนึ่ง ศึกษาหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อออกแบบหน่วยการเรียนรู้ตามมาตรฐานคุณลักษณะและตัวบ่งชี้ สอง ศึกษาการจัดการเรียนรู้โดยใช้สื่อเกมการศึกษาสำหรับนักเรียนชั้นอนุบาล สามทับหนึ่ง สาม ใช้กระบวนการ พี แอล ซี เข้ามาช่วยในการแก้ไขปัญหา พัฒนาสื่อและนวัตกรรมที่มีประสิทธิภาพ สี่ ออกแบบสื่อเกมการศึกษาในรูปแบบที่หลากหลาย ห้า จัดทำสื่อเกมการศึกษาตามที่ได้ออกแบบไว้ หก ดำเนินการจัดกิจกรรมโดยให้นักเรียนเล่นเกมการศึกษาที่ครูผู้สอนผลิตขึ้น เจ็ด ประเมินผลการเรียนรู้จากการเล่นเกมการศึกษาของนักเรียน ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ สามทับหนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองบอนนายนานนท์อนุสรณ์ ร้อยละแปดสิบ มีผลการพัฒนาด้านสติปัญญาสูงขึ้น เชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ สามทับหนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองบอนนายนานนท์อนุสรณ์ สามารถพัฒนาด้านสติปัญญาในด้านการเรียงลำดับ การจำแนกจัดกลุ่ม การเปรียบเทียบ การนับและการรู้ค่าของจำนวนตัวเลข หนึ่งถึงยี่สิบ และด้านมิติสัมพันธ์ มีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้และการแสวงหาความรู้ ตรงตามมาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และตัวบ่งชี้ในหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ภาพกิจกรรมการพัฒนาทักษะพื้นฐานทางด้านคณิตศาสตร์ โดยใช้เกมการศึกษา ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ